เบิ่งแล้วมันดับบน มาได้แต่หลักหน่วยสี่เนี่ย
อืม
<laughs> เลย
เที่ยวนี้เฮ็ดละเอียดที่สุดแล้ว
เฮ็ดละเอียดแล้วถือว่าถืออยู่สำในสูตรเนาะ <laughs> ตามสูตร
เออ
นี่เรียกบนไหม
ครับ
มันมีจังซี่เลยนี่แต่ว่า เจ็ดดับหลักสิบทั้งสี่ <laughs> ตัดออกนี่ตัดนี่ตัดนี่ตัดนี่ มันสิมีตัวเดียวนี่ครับตัวนี้มีเหลือสองตัวบน ตัวนี้ <laughs> ตามสูตรเนาะ
อื ม ครับ
แต่ว่า สี่มันมาบนมาล่างตลอดว่าพลาดจักเที่ยดอก ในสูตรนี่วันนี้มาเห็นวงนั้นมันดับบน
อืม โอ
มามาล่างได้หลักหน่วย
้
มีเท่านี้ล่างศูนย์สี่ห้าสี่ แต่ว่าตีหาก็มีห้าศูนย์กับสิบสี่นี่
อืม
มักที่สุดนี่
มากที่สุดที่ปี
เออร่องคือตัวนี้
เอาสีน้ำเงินมาให้เราวงกบเนี่ย
ร่องร่องคือตัว
เอาเอาเนี่ย นี่นี่นี่เอาสีนี่ขีดมันค่อยมันค่อยมันค่อยบ่ทับซ้อนกัน
มากที่สุดคือสิบสี่ที่ว่า
สิบสี่
อืม
อ๋อ
นี่ตัวร่องมัน
สิบสี่กับหาสี่เนาะ
ตัวร่องมัน
มันเคยออกตัวร่องคือแปดสามสามแปดตรงนี้เนาะ
วงกลมไว้หรือว่าขีดเส้นใต้ไว้
โอ้นี่ฮะโอ้ห้าสี่ ห้าสี่กับหนึ่งสี่นี่ตัวร่องตัวร่องคือสี่ห้าสี่เนาะ
ห้าสี่
ตัวเด่นหนึ่งสี่สำหรับในส่วนเลขล่างมันบ่
หนึ่งสี่ เลขล่าง
บนที่เขียนว่าบนเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่อีหยังคือคืออีหยัง
นี่แหละตัวประกบมันน่ะ
เอาอธิบายสู้ผมฟังหน่อย เจ็ดแปดเก้าศูนย์ขึ้นมาไง
เจ็ด แปดเก้า มันสิมาทั้งบนนี่แหละ แต่ว่า มันดับหลักสิบตัวนี้เกียรตินี่
อืม
รับหลักสิบ
มันยังแต่แปดกับเก้านี่
อืม
นี่ เลยประกบกูมันเลยซ้ำนี่แหละแต่ว่า มากากบาดไว้คือผิดเบิดนี่
สติกาผิดคืออีหยัง
คือดับ
ตัดออกทิมเบิด
เตรียมเบิดนี่ เดี๋ยวแต่ตัวนี้นี่
เอาเดี๋ยวอีกสองหางต้นตัวนี่
เดี๋ยวสองหางนี่
เดี๋ยวแปดหางกับเก้าหางเท่านี่
เดี๋ยวแปดหาเก้าหายละ
ทำไมมันขึ้นหารุ่นแต่บัดนี้เอา
นี่ตัวนี้ที่บนนี่เนี่ย
โอ
ตามสูตร้เนาะ
ครับครับครับ
ตามสูตร
เลี้ยวเก้าหาตัวเดียวโคโล
โอ้น่าสนใจแล้วซีวนวงกลมอยู่ข้างล่างนี่คืออีหยัง
ก็แปดหาเนาะ
นี่มันสี่ ทุกงวดมันสิมาสี่ <laughs> มันมันคำนวณได้เนาะ
ครับ
งวดนี้มันมาสี่บนล่างสี่มันต้องมาขาหนึ่ง้
โอ
บ่เคยฟาดเจ็ดแปดงวดมันบ่เคยฟาดเลขวิ่งมาแต่ไป
ครับผม ครับ
มาสี่แน่นอนเจ้
วันนี้มาเฮ็ดเบิ่งแล้ว มันดับบน
ครับ
อืม
สิมาได้แต่หลักหน่วย
ครับผม
สี่
อืม
ก็เลยติด จังซี่แหละ
สี่คือเป็นหลักหน่วยเนาะ
สี่หลักหน่วย
อื
ตามสูตรเนาะบ่ถือก็แล้วไป
ม อ่ะจุ่มกากบานี่ตัดทิมขาดขาดเลยหรือว่าร่องไว้ก็ดี
ว่ามันดับแล้วก็ดับไปล้นแล้ว
อ๋อเดี๋ยวแล้ว
โอ้นั่นเห็นบ่แต่แต่เก่าที่กิ่งแล้วเสี้ยนเงียบเพิ่นก็เป็นจังซี่คันคือตัวดับกะคือตัวดับนี่ตัดทิมโดยสิ้นเชิง
เป็นสี่ดิ
ตัดทิมไปซื่อๆเลยความหมายก็ทุกงวดก็ให้เทื่อละงวดละสองหางนึงนี่แหละเนาะ
ดับล้น พอหากัน สามแปด สามเก้าเนาะ
เท่านั้นแหละ
ตัวร่องก็สามแปดออก
ครับ
ตัวร่องซ้ำ
อืมออกสามแปดสามเก้าตัวที่ตัดนี่บ่เคยออก
บ่ออกก็มันดับ
และตัวดับบ่เคยมา
บ่มา ตามสูตรเนาะ
ครับตามสูตร
รับก็ดับ มันก็บ่เคยหลุดมาดับ
คันว่าดับก็ได้ที่
ไม่ว่าดับ
วันนี้ดับเจ็ดเนาะ
ดับเจ็ดกับหกคนละหกบ่มีเลยได้สูตร
โอ้งวดนี้เนี่ยเน้นดับหกกับดับเจ็ดแต่ว่าผู้มักวิ่งคือวิ่งสี่งวดนี่
วิ่งสี่กับห้านี่เด้อนะ
วิ่งสี่กับห้าตัววิ่งวิ่งสี่กับห้านะครับเนาะ
อันนี้ตัวประกบมันเนาะนี่
อืม
อันนี้มันวิ่งนี่นะมันมันบ่มานํกันดอก
สามกับสี่ไปคืออหย่างสามกับสี่
วิ่งห้ากับสี่วิ่งสามกับสี่มันบ่มานํกันน่ะนี่
โอ้มันสี่
มาได้แต่ห้าสี่เท่านี้
สามกับสี่บ่มา
บ่มา
สามกับสี่ไม่มาด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ครับ มาได้คือห้ากับสี่ตัวจับคู่เด่นบนก็คือแปดห้ากับเก้าห้าที่จริงแล้วที่เลขที่จับคู่กันก็มีทั้งหมดมีอยู่หกชุดนะครับแต่คือตัดทิ้งหมด ตัดทิ้งก็คือเลขที่ตัดทิ้งมีเจ็ดห้าเจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ อ่าคงเหลืออยู่สองหางก็คือแปดห้ากับเก้าห้า อ่าซึ่งแต่ละงวดที่เพื่อนตัดออก อ่าก็คือบอบมามันสีมาออกเลขที่คงเหลือไว้งวดละสองหาง อืม ก็ถือว่าเลขบ่หลายนี่สองหางแต่ว่าล่างบัดนี้
นี่ บ่กล้าตัด
ล่างบ่กล้าตัด
บ่กล้า
โอ้มันมีโอกาสมันติดสี่เบิดเนาะ
อืมติดสิ
ศูนย์สี่ห้าสี่ห้าศูนย์หนึ่งสี่ตัวเด่นก็คือหนึ่งสี่ในส่วนเลขล่างของงวดวันที่ อ่าสามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่ แต่ว่าเลขตัวร่องก็คือห้าสี่ อ่าตัวกันไว้คือห้าศูนย์กับศูนย์สี่ ตัว
เท่านี้แหละ
เนาะ
<laughs> ตามสูตรเนาะ
อืม อ่ะผู้ใดบ่ บ่อยากลงทุนหลายก็คือต้องเลขเซียนเงียบนี่ละวันต่อไป เออเอาไว้เอาง่ายๆว่าบนสองหางล่างสองหาง
มันบ่ขายหลายที่ตัวว่าหั่น
ครับมันขายหลายถือหลายงวดวันหนึงได้หลายอยู่บ่
แปด แปด ได้สิบตัวได้หมื่นหนึ่ง
โอ้เออไข่อยู่ตัวน่ะ อืมเพราะ
เฮ็ดแล้วซื้อพร้อมเนาะธรรมดาสิเฮ็ดแตะมือมันสิออกไปซื้อรถ
ครับ อืม
อืม
มันบ่มีจังซี่
มันไปทับเอาสิ
โอ้ขันยูทูบมาไทยก็เลยเฮ็ดให้ซื้อโอ้ขอบคุณหลายๆอีพ่อเอ้ย
เออเฮ็ดให้
แต่ว่าสี่สองตัวนี่หมายความว่าไงพอ นักสี่บ่คือเน้นสี่ก่อน
เน้นซีนะ
มันวิ่งสีเนี่ยมันสี
ผมไป
ตัวเน้นตัวเน้น
สีส้นกันสามหม่องพุ่นน่ะ
อ๋อ
โอ้ สามสูตร
สามสูตร
สามสูตรเฮ็ดออกมาได้สี่เบิด
ได้สี่เบิด
อืม
เลยวิ่งสี่คือว่ากันสามสูตรที่สาม
ครับ
ส้นกันสามก็วิ่งสามตัวเดียวนี่
อืมหัวนี้วิ่งสี่
สี่ตัดทิมซ้ำหันเนาะ
งวดวันหนึ่งวิ่งสามตัวเดียวมันซ้อนกันสองสูตรหรือจักสูตร
วิ่งสี่ เต็มเต็มเนาะ
สามพุ่นน่ะ
ซ้อนกันสามสูตรสามก็ได้เนาะ กัน
อืม
สามมาทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่างวดนี้นี่สี่สูตรซ้อนสี่เบิด
ว่ามันเป็นล้างมันดับบนนี่
อืม
มาได้หลักหน่วย ล่าง
ล่างมาได้หลักหน่วยเท่านั้น
เท่านั้นตามสูตร
สำสำสำหรับในส่วนเลขสี่เนาะ
เรียกสี่
แต่ว่าคันคันบนนี่ดับ
ดับตัวมันตัดออกไปเลยนี่
ตัดออกเบิดบนบนติดสี่ไม่มีโอกาสมานะครับสำหรับ
ไปประกอบแล้วเป็นเลขดับมัด
อืม
เลขเซียนเงียบงวดนี้
นี่แหละไม่ตัวนี้ ตัวนี้
อืมตัวใดที่ติดสี่นี่กากบาทออกเบิด
กา
มีแปดหา
เจ็ดเจ็ดหาคือ
บนนี่
มีเก้าเก้าหาเนาะสอง
กาออกสัน
ฮะ
ตัวที่เหลือ
เจ็ดหาคือกามันออก
มันดับเกียรติเด้
โอ้มันดับเจ็ดน้ำแมนแมนแมนเออนั่น
ดับหอดเกียรติบน ดับเกียรติบนหลักสิบ
เจ็ดนี่บ่มีโอกาสมาหน่วยสิบร้อยไม่มีโอกาสมา
บ่ บ่มี
อืม บนนี่บนเนาะในส่วนของเลขบน
ตามสูตร ตามสูตร
อืม โอ้ถือว่าชัดเจนอยู่ที่เลขเซียนเงียบเล่าให้บ่หลายหาง
ไม่อะไรเฮ็ดหลายก็
ถือว่าน่าน่าจับตามองมันเถอะไป
เฮ็ดหลายก็ตัดออก
ครับ
มันมีสูตรรับหลายอยู่
อืม
ยังบ่เฮ็ด
สูตรทั้งเบิดหลายๆสูตรนี่ร่วมคัดกรองออกมาแล้วได้ตัวนี้สิมีการเปลี่ยนแปลงจังไดบ่ให้ผมมาตามโค้งบ่
ได้ได้ บ่บ่เปลี่ยนบัดนี้บ่เปลี่ยน
บาดนี้บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
บาดนี้ชัดเจน
เฮ็ดเบิ่งคักแล้วสิบ่เสียก็แล้วโลด
อ่า คันมาสัมภาษณ์บัดนี้ก็คือมาสัมภาษณ์เอาความฝันเท่านั้นเนาะความมั่นใจเท่านั้นเนาะ
แต่ฟันตั้งต้องงวดเลขออกหาหานี่ล่ะ
เอาเอาเข้าวางสั่นนะว่าสู่ฟังนี่
ฟันมาเลขออกหาหา
ฝันฝันจังไดฝัน
ฟันมาไปตามปูอยู่วัดว่าปูเลขออกตัวใดออกหาหาว่าซั่น
โอ้
นี่ล่ะเลยของใจอยู่นี่จัก
ของใจเลขหาก็เลยเป็นที่มาของเอามาเป็นหลักหน่วย
ว่าจังซี่แล้วมันก็เรียกอันนี้มันก็มัน
เออ
มันมีอยู่นี่เนาะวันนี้
ครับ
มีหากับซีอยู่นี่
อืม
ก็
ถือ
ฟันเนาะมันก็บ่แน่นอน
ถือถือว่าน่าสนใจความฝันนั้นบ่เป็นตะพึ่งเสีย
บ่บ่บ่
เออผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสาน อืม เป็นสั้น
มีจังซี่แหล้ว ถือว่าถือก็อยู่กับเลขถือเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมันก็หลุดนี่
เออมันก็มีมีถือมีเข่าเป็นปนปีกันไปหั่นละ
มันเตียมันก็บ่หลุด มันเตียก็มั่นใจอยู่นี่แหละ
งวดสำหรับงวดนี้มั่นใจบ่ที่นี่
ว่ามันมั่นอยู่แล้วไม่ใจ
งวดนี้ว่ามันคักอยู่เนาะ แต่ก็ตาม มันมามันหลายงวดเลยที่มันถือต่อๆกันมานี่ จักงวดเหรอทั้งหมดงวดนี้งวดที่เท่าไหร่
แล้วจำปานี่ก็ แต่ว่าเลขวิ่งมันบ่พลาดดอกเพราะนั่นก็ให้สิบหกตัวเดียวเนาะ
ครับ ครับ
ที่บ่แท้
แม่นแม่นงวดงวดอยู่กุฎแฮ แม่นมา
มันมันออกหกหนึ่งเนาะ
ครับ โอ้แต่ว่าเลขซุมนี้กลับได้วันต่อให้กลับไปน้ำเนี่ย
ครับครับเลย
โอ้เลขซุมนี้กลับน้ำเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ช่วงห่างกันสามแปดมันก็ออกแปดสามเนาะ
ครับครับแมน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  เลขซุมนี้กลับน้ำนะครับบ่แมนว่าที่อ่าตัวใดตัวนั้นนะครับ เลขเลขซุมนี้สมมติว่าแปดห้าตัวเน้นกับเก้าห้านี่ก็ต้องกลับด้วย
อืม เออมันสิออกมาจากฝั่งจังซี่ก็ได้นี่ ตัวตัวประกบ
โอ้หมายถึงอาที่ออกมาแปดเก้าศูนย์จังเสีย
เออมันมัน
ศูนย์มาได้บ่งวดนี่
มันมีที่ศูนย์อยู่เนาะ อ่ามันจะมาติดตัวพี่
อืมสุด
อ่า มันมานำกันนะมันติดซุ่มนี่นั่นนี่
โอ้ครับ
ว่าสิล่ะเฮ็ดหลายแห่งหลาย
โอ้ย
เต็มหน้ากระดาษ
เออจนเตรียมหน้ากระดาษ รถสิบล้อแก่นี้ก็บ่เบิด
โอ้ยบ่ธรรมดาที่กัน ซุ่มถือหลายๆเห็นเฮ็ดแจ้งกันหลายๆคู่
เนาะ อืม
ถือคู่ว่ากับแม่นอยู่มันหลายโพด
ครับมันหลายกูโหดเนาะอันนี้เอาเน้นๆแล้วถือก็ให้มันถือบ่ถือแล้วไป
มันก็ถือ ถือคู่งวดนี่เหรอเจ้าของเฮ็ดเอาชื่อเอง
อืม ครับ แม่นอยู่ดอกผมมามาตามก็ถือมาสู่งวดอยู่อีหลีนั่นล่ะ
นี่หางวดถือเลขสอดมันหางวดถือได้ละหลาย
ถือซ้อนๆมานี่หางวดติด
หางวดติด ว่ากระจายหมู่แปรพันบุตรซุ่มบ่ถือ
อืม แต่เอาไปแจกให้เขาเจ้าชื่อนี่
การน้ำมันหน้าซุ่มแสงหน้าทุ่มอหย่างมาซื้อน้ำกัน
อืมอืม
สูตรไฟสูตรมันเนาะ
ครับ
แกเลขมื้อนี้แหละแม่นบ่พอที่ที่
อ่า
เออ
ถือก็ได้
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอืม
แจกไอ้หมู่ไอ้พวกค่าน้ำมันรถนี่แหละวุ่นวุ่น
ครับผม เซียนทั้งนั้นเขามาหากัน
นี่แต่เสี้ยน
โอ้เนาะเขาเจ้าว่าให้ออกข่าวออกคลิปออกข่าวบ่เหรอ
มันจะกำนันเตือบ่
ฮะ บ้านใดครับ
มันระบัวกำนันเตือ
โอ้
หมู่เดียวกันแม่นที่กันเด้
มา
งวดก้อนถือ
เพิ่น มีเบอร์เล่าบ่ล่ะหั่นน่ะ
เจ็ดหมื่นบ่
โอ้ยเฮ็ดจังไดเขาสิติดต่อเราได้เนาะ
เสี้ยนนี่คือกันละว่าหันกะไอ้หันกะให้แปดสามตัวเดียวคือกัน
เซียนเลข ครับนั่นกำนันเตอร์อันบ่
เข้ากันละอยู่ต้องกันนี่ละ
โอ้เฮ็ดจังไดหึ
เชี่ยค่ายเดียวกัน
อืมเอาแล้วบัดนี้ทั้งทั้ง ทั้งมีมีไสแหน่ที่เซียนที่เฮาที่เอา
ซุ่มนั้นบ่เสียดอกมิแต่อาศัยพวกนี้
บ่
มาซื้อซื่อ
โอ้แต่แต่ว่าโตเก่งนี่ก็คือกำนันเตอร์
เสี้ยนเสี้ยนหน้าซุ่มแสงกันได้ขายหน้าใส่นี่ค่าเรียกแล้ว
บ่
บนมักตัวนี้
อ๋อที่มั่นใจคักก็บ่
เลขล่างมักสิบสี่
มักตัวนี้
เรียงล่าง
เลขบนมาเก้าห้าตัวเน้น
นี่ตัวนี้ร่องตัวนี้
อืมครับครับ
นั่นออกได้คือเก่าเด้อหมู่
อืม
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
แปดแปดห้ากับนี่ติเก้าห้าเนาะ
ออกได้คือเก่า
โอเคโอเคครับครับ
ตามสถิติ
ให้เก่า มั่นใจที่สุดคือสิบสี่กับเก้าห้าเนาะ
เรียกสี่หนึ่ง
ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะก็อย่างที่เซียนเงียบเพิ่นได้ฟันธงหรือว่าได้สรุปเลขให้แล้วนะคะเนาะก็เลขบ่หลายโตค่ะเลขวิ่งก็มีห้ากับสี่เนาะค่ะแล้วก็เลข บนนะคะที่เพิ่นเน้นก็มีแปดห้านะคะเก้าห้าเนาะค่ะเนาะเลขล่างก็มีศูนย์สี่ห้าสี่ห้าศูนย์หนึ่งสี่นะคะ แล้ว เลขที่เน้นๆนะคะ ที่เซียนเงียบเขียนให้ก็มีอยู่ห้าสี่กับหนึ่งสี่นะคะ ที่เพิ่นเน้นๆเนาะค่ะที่ ที่วงกลมไว้อะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะเด้อ มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อก็ลองใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพอนี่ก็เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลเนาะค่ะเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งไปวิเคราะห์เบิ่งนะคะ ก็ เช่นเงียบเพิ่นก็นั่นได้สรุปมาแล้วนะคะฟันธงมาแล้วนะคะ นี่ก็ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ของเซียนเงียบเนาะค่ะเนาะ ก็ ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องเนาะค่ะเนาะพร้อมกับเป็นกำลังใจทางช่องในหาคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้รับชมรับฟังต่อๆไปนำเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ